เทสลิมมานี่หน่อย
อ่าว่ามา
ปืนเทปะ นี่ลายทองได้ยัดแค่เขาเท่เลยสัตว์
ไหนสกายพระเอกเหลือเท่าไหร่วะขอขออันหนึ่ง ทิ้งมา
เหลือเจ็ด
เอามากูเหลือหนึ่งเนี่ยเอามาแต่เอามาอยู่ไหนวะข้างบนเหรอเอามา เอามาหนึ่งเออโอเค
ปืนเท่มากเฮียเท่แล้วถูกใจ
คนฟังฟังฟังกูนะคนหน้าคนคนที่อยู่แถวนี้เว้ยดูดูมาร์กูฝั่งเนี้ยทั้งฝั่งเลย
เอ้ยเฮียอะไร
สองคน
อืมคอแม่งอยู่ฝั่งนี้ สามแปลว่าเหลือเท่าไหร่เหลืออีกโอ้เหลือเก้าตัว
กูขอกูขอนะบวกหนึ่งกูก็เอาจังหวะเนี้ย อ่าสโมกมีแปดโลกใครจะแบ่งไหม
เอามาก็ได้มา สักลูกสองลูก
ลูกเอาระเบิดไปด้วยไป ระเบิดไม่อยากปากูเก็บมางั้นกูมีลูกเดียวระเบิดมีลูกเดียวอย่ายุ่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละอยากได้
ไม่กูเก็บแล้วกูตั้งระเบิดไว้สี่ห้าลูกเว้ยแต่กูแบบตอนแรกกูเก็บห้าลูกอยู่หรอกแต่กูทิ้งไปสี่แล้วไอ้สัตว์
บอกแล้วยังไงกูก็หลอด
เพราะซีซั่นหน้ากูจะเน้นนะระเบิดระเบิดห้า smoke สี่ molotov หนึ่งเน้นเน้นอย่างนี้เลยกระสุนกระสุนสามร้อยทุกปืน
แปดสักลูกพี่เจ้าผม
กูขอนะกูโอเค วงสวย เขานี้เล่นได้ประเด็นคือประประเด็นคือวิ่งวิ่งเหรอดูดูก่อน
ต้อง ต้องวิ่ง ตายวงหนึ่ง
เออ วิ่งได้วิ่งได้เฮ้ยมันมันขึ้นไปข้างบนได้ปะเขาอะไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ได้ได้ได้
ขึ้นขึ้นขึ้นแต่ที่จริงกระบะขับขึ้นได้อยู่นะ จริงจริงจริงกระบะขับขึ้นได้เนี่ยตรงเนี้ยกระบะตรงเนี้ยตรงเนี้ยกระบะขับขึ้นได้เปิดคนขึ้นได้หรือเปล่าเฮ้ยขึ้นโอ้ยขึ้นได้นี่หว่าไปไปไป เราได้เปรียบแล้ว ขึ้นได้มีคนนะแหลกมีคน
กูถือสมอง
หญิง ไปไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยขาขายิงเฉยเลยสักกู
ตามเลย ตามตาม
งอฉายาปีนเขาไปเลยหญิง
มีรถขับอยู่ข้างหน้า ตรงนี้
อย่าไปยุ่ง
รถอยู่แถวมาร์คเหลือง ไม่ขึ้นแค่นี้ก่อนขึ้นไปเลยดีกว่า มีคนข้างหน้าบอกว่า อย่าใจเย็นนะ ขึ้นอีกขึ้นอีก
โหมึงยาวสูงสุดเลยเหรอไอ้สัส
ตรงนี้ก็พอ
เฮ้ย
โอเคกูอยู่ตรงนี้แล้วกันกูไม่ขึ้นไปละเดี๋ยวเขานู้นมีคน มึงว่าเขานู้นจะมีคนไหม เขาเนี้ยจะมีคนไหม มันขึ้นได้ไหมมันขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่รู้
เอ้ยตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ข้างหน้า
ต้นไม้ข้างหน้า
สองตัว
อ๋อข้างล่างช่างมันข้างล่างช่างมันเราดูเขาไว้ก่อนดีกว่าเขาหน้าเราเนี่ยเขาเนี้ยเผื่อมี มันยิงเราไม่ได้หรอก อยากยิงไหมอ่ะอยากยิงไหมอ่ะมึงอยากยิงไหมล่ะอยากยิงก็ยิง
ยิงได้ หมดสามหมดเลยว่ะ
กูหมวกสองกอดสามกอดสาม ดูวงได้ปะ ถ้าวงหน้าอยู่ให้ยิงเนี่ยกูกลัวเขาไม่มีคน
มันยิงเราแล้วเนี่ย
กูไม่เห็น มึงมึงยิงได้ไหมล่ะยิงไปดิ
ยิงเหี้ยอะไรหมวกสองมันคา
เอางี้มึงเล่นไปเลยมึงเล่นดูไปเลยเดี๋ยวกูดูดูหลังให้
ตัวอย่างมันยิงได้ไหม
ไม่ มุมเนี้ย มุมที่กูยืนเนี่ย ถ้ามันหลังไม่เข้าอ่ะไม่มีใครยิงเราได้มุมที่กูยืนเนี่ย
ยกเว้นโปรเว้ย
เออ
ซึ่งวง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงปาอะไรวะไอสัตว์ถึงเหรอ
จะมาหา
ดูวงหน่อยโอเคเขานั้นไม่น่ามีคนเขานั้นเขาไม่มีคนละ โอเคไม่เป็นไรจุบได้สมมติกูเยอะกูไม่ปานะเปลืองนี่เหี้ย โอ้โห
แค่หมวกสองไม่แตก
โอ้โหไอสัตว์ก็อยู่ข้างล่างอย่างนั้น
ลงไปได้ ข้างล่างได้อีกข้างล่างได้อีก สามตัวใช่ สามสามสามหกเอ้ยหายไปไหนสามตัววะไอ้สัตว์
เล่นด้านขวากัน ลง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 ที่เดิมแล้วเล่นขวาสุดเลยไปละ อ่ะขวาเนี่ยแหละ มันลงได้
ขอให้อีกสามตัวยิงแม่ง เราจะชิงที่หนึ่งเหรอ
เฮ้ยได้ว่ะตรงนี้ได้ว่ะสกายตามเลย ได้
หมวกสองกูก็ยังไม่หลุด ไม่โดนมันยิงเหรอ
กูอยู่กูอยู่ตรงนี้นะกูยังไม่ไปอยู่นี่เลย ไม่ไม่น่ามีคนละ
โอ้ยเหี้ย โอ้มันยิงเราได้
ฮะ
นั่นไง
ยิงไม่ได้มุมนี้ดิเนี่ยมุมที่กูยืนเนี่ยอย่าขึ้นไปเยอะยิงไม่ได้ระดับโป มันวิ่งมาแล้ว กูรอวงได้ป่าวะไม่อยากยิง คือใครจะยิงก็ได้นะกูสมมติอุ้ยไอสัตว์ ไอเหี้ย เอ ดับเบิลยู พ่อมึงตาย
ข้างบน
กูหลบนี่กูหลบนี่กูหลบนี่ก่อน
ข้างบนยิง
หลบมุมนี้เลยไอ้เหี้ย
ยิงหลบรู ยิงหลบรูยิงหลบรูยิงหลบรู หลบรู
ไม่ไม่ครับคือเขาที่กูติ๊กใช่ตอนแรกใช่เขาที่กูเขาที่เราโหมีคนเฉยเลยสัตว์
ชิบหายแล้วพี่
มันมา
ปล่อยมันยิงกันไปก่อน
มาแล้วมันมาแล้วใกล้ๆระวังระวังโดดลงมา ยิงได้ยิงนะ คือมันไม่ต้องสนใจข้างหน้าสนใจข้างบนหัวนี่พอ คนละตี้เหรอวะ ข้างล่างมีสองตี้เหรอ
ก็สามสามสาม
ไม่ข้างล่างมีสองตี้เหรอ
สามสาม ข้างล่างมีที่เดียวก็คือสามข้างบนอีกสาม
สกายอย่าโผล่เยอะมันยิงได้สกายเขายิงได้อย่าโผล่เยอะ มึงมึงอยู่มุมนั้นเนี่ยมึงอยู่มุมนี้ไปเลยมันยิงไม่ได้นอกจากปาระเบิดมามุมนั้นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวผมมาสาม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 
เฮ้ยน็อก
ตายวงหนึ่ง
ไม่ไม่มีใครตายน็อกเฉยๆ โอ้หญิง
ตายวง
หญิงหญิงกลับมาหวยเอ้ยหญิง
หญิงนอกวง
วงอยู่ข้างล่างว่ะเราเดี๋ยวกูลองรอลองงัดเข่านะเนี่ยตายหนึ่งเนี่ยตายไม่ไม่กี่แค่น็อก เดี๋ยวกูเล่นให้ลงไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเหลือสักสิบวิเดี๋ยวกูวิ่งตาม ห้าวิดีกว่า ห้ามน็อกนะข้างหน้าอยู่ห้ามน็อกนะ ตัว โอเคบนหัวกูตายหมดเหลือข้างหน้าโอเคปั๊มยาน้ำเดี๋ยววิ่งตามเหลือข้างหน้าแล้วข้างหน้าสามแหละอืม มั้ง ห้ามน็อกนะกำลังกำลังวิ่งตามอยู่ หญิงเดี๋ยวปาสโมกให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครบจากข้างบนให้ เห็นละ มันต้องเข้าวงเหมือนกันสกายไปอยู่ขอบขอบไปเลยเดี๋ยวกูยิงตรงนี้ให้ มันวิ่งออกซ้ายมา น็อกหนึ่ง ออกซ้ายน็อกหนึ่ง สาม
เก็บหัว
กูดูให้
ผมเล่นได้ละ อยู่ไหน
หน้ากูตัวหนึ่ง
บ้านปะ
ไม่หน้ากูเลย
เจ็บหนัก
น็อก
ตัวไทยไหนวะ ไอ้ยตัวไทยอยู่ข้างล่าง
ตายหมดสวยเออ ดีแล้วกูดีแล้วที่กูเล่นข้างหลังให้กูชอบเล่นข้างหลังไว้เฮียเออบวกเท่าไหร่วะ
เป็นไง
กูเอ็ดยังอ่ะกูบวกเท่าไหร่ กูเอ็ด
เก้าสี่ที่หนึ่ง
กูบวกเท่าไหร่เนี่ย
เยอะอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะกูเหลืออีกประมาณสิบสี่แต้มบวกอ่ะสิบสี่แต้มขึ้นขึ้นเอ็ดอ่ะ สิบเจ็ดขึ้นเลย โอเคเอ็ดแล้ว
โอเค
ไป
เย้ได้พักแล้วเย
พักที่อะไรเล่นต่อเอาล้ม
้ เย้ เอ็มสองสี่นี่ไงสัตว์ กูยิงมึงได้นัดหนึ่ง